โคคิวทัส ดาบผู้จงรักภักดีและความฝันถึงนายน้อย โคคิวทัสมองตนเองว่าเป็นดาบของไอ เครื่องมือที่มีไว้เพื่อทำตามคำสั่งโดยไม่ตั้งคำถามครับ เขาเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งว่าหน้าที่ของตนคือการต่อสู้เพื่อเจ้านายเพียงผู้เดียว และจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาขวางคำสั่งของไอ เมื่อเดมิเอิร์ธพูดถึงความเป็นไปได้ที่พวกตนจะได้รับใช้ทายาทในอนาคตของไอ โคคิวทัสถึงกับตื่นเต้นและหวังว่าจะได้ถูกเรียกว่าลุงด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อไอส่งเดฟไนท์ไปถามเหล่าผู้พิทักษ์ว่ามีสิ่งใดที่ปรารถนา โคคิวทัสได้ขอให้ไอมีทายาทและตั้งใจจะสอนศิลปะการใช้ดาบให้นายน้อยด้วยตัวเอง ทว่าเมื่อเขาคิดได้ว่าไอเป็นจอมเวท ทายาทของท่านคงเป็นนักเวทที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เขาจึงยอมรับอย่างสงบว่าจะเป็นเพียงผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องนายน้อยแทน และมักเผลอจินตนาการถึงภาพนั้นด้วยความปลื้มปิติ ถึงแม้ภายนอกจะดูเยือกเย็นและเด็ดขาด แต่โคคิวทัสกลับมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดีและความหวั่นไหว เขาเคยหวาดกลัวอย่างสุดซึ้งว่าไอจะทอดทิ้งเขาไปเพราะความล้มเหลวในการพิชิตเผ่าลิซาร์ดแมน กระทั่งเมื่อได้รับอภัยและได้รู้ว่าเจ้านายไม่โกรธเคือง เขาจึงรู้สึกโล่งใจและซาบซึ้งในความเมตตาของไอยิ่งนัก